สวัสดีจ้า สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน นี่เป็นผลการออกรางวัลหวยฮานอยฮานอยพิเศษ ประจำวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า รางวัลเลขสองตัวล่างเลขที่ออก ศูนย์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  รางวัลเลขห้าตัวล่างเลขที่ออก ห้าสองหนึ่งศูนย์ศูนย์ ห้าสองหนึ่งศูนย์ศูนย์ รางวัลเลขสองตัวบนเลขที่ออก เก้าเจ็ด เก้าเจ็ด รางวัลเลขสามตัวบนเลขที่ออก หนึ่งเก้าเจ็ด หนึ่งเก้าเจ็ด รางวัลเลขห้าตัวบนเลขที่ออก สองหกหนึ่งเก้าเจ็ด สองหกหนึ่งเก้าเจ็ด นี่ก็เป็นผลออกวันหวยฮานอยฮานอยพิเศษประจำวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ขอให้โชคดีมีชัย ถูกหวยฮานอยพิเศษ ได้รับเงินกันทุกคนเด้อจ้า ฝากไว้ด้วยเด้อจ้า ซับสไครบ์กดติดตาม และเป็นกำลังใจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง แล้วมาพบกันใหม่ในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในฮานอยปกติสำหรับครั้งนี้ ขอบคุณและสวัสดีจ้า